ทักทายท่านผู้ชมดิ
ทักทายเว้ย
อืม อ่ะวันนี้ก็ ถามไม่ถามไม่รู้อะไร
โอ้ไม่ต้องถามหรอกไป
วันนี้เล่นโหมดโซน free fire ไหม
อืม
มา หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเปล่า ดีเซิร์ตในเกมป่ะเอ็ก
เอ้ยไม่ต้อง
เอ็กมีปืนอะไร เอ็ม พี ห้า เหรอ
อืม
เอ็ม ห้า จับไปเอ็ก โอ้ เอ็ม พี ห้า ก็สวยเหมือนกันแล้วเนี่ย แต่กูเล่นดีเซิร์ตเสียใจไอ้ยูเนาะ ขอดู skin กระเป๋าเอ็ก เราไม่รู้อะ
อุ้ยเกิดปุ๊บ
เฮ้อ skin เรากระเป๋าแรงกว่าว่ะ skin เรากระเป๋าแรงกว่าว่ะ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เลยเหรอ เอ ดับเบิลยู เลยเหรอ
พูดมากยิงสแตน
เอาหุบไปละ กระเป๋าเบอร์เล่นกระเป๋าเลเวลหนึ่งมันก็เท่เหมือนกัน เอ้ยน่ารักเหมือนกันแต่อันนี้มันดูเท่กว่า เงี้ยกว่าวะ เสียใจด้วยเพื่อน เราจะไม่เอากระเป๋าเลเวลหนึ่งไป เดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยวใจเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบแปด ยี่สิบ ยี่หุ่นยี่สิบเอ็ดตัว ยี่สิบเอ็ดว่ะ สี่แปดสิบสองอุ้ยสิบสอง สิบสองยี่สิบเอ็ดมาสิบสองมาพร้อมแล้วกัน เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนนี้ เกือบแล้วเกือบแล้วไปยัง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 
ไปสิไปก่อนดิ
รอรอก่อน วันนี้ X ไม่ เอ ดับเบิลยู เลย ไม่ เป่าด้วย เอ ดับเบิลยู เอ วิเหลือ X กับเราเอามีคนแล้ว มีคนเข้ามาหาแล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ตามจริง ตามจริงคนนั้นมันมาแล้วมันมาก่อนแล้ว เราเข้าคนที่สองเนี่ยเอ็กซ์เขาเข้าคนที่สามเฮ้ยไอ้นี่มันยิงหัวเก่งว่ะ เฮ้ยมันก็เก่งเหมือนกันนั่นเนี่ยเอ็กซ์ลองโชว์ความเท่ไปดิโชว์ดิโชว์ให้มันไปโชว์ให้มันไปไม่งั้นเดี๋ยวจะโชว์เอง
ดูยังไม่ทันจะโดนเลย
เฮ้ยอย่าปะทะรีเสิร์ชดิ คนเราเหมือนกันนะเนี่ย เราก็เท่ไอ้สัตว์มึงจะยิงกูทำไม
ก็บอกอย่าดิ
เอามึงยิงกูเอาได้กูยิงมึงตาย ยิงกลับนะไอ้สัตว์ เป่าหัวแตกครับ เนี่ยพัฒนาแล้วคนมันพัฒนา เฮ้ยอย่ายิงกูดิมึงยิงกูก่อนเลยตอนแรกเฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นเดี๋ยวกูเล่นกลับ ไอ้ซัด ไม่เห็น เนี่ยคลิป คลิปเอ็ก กูไม่เกรงใจคลิปเอ็กเลยเนี่ย เข้าหัว อะไรมันจะ easy ขนาดนี้ เป็นไงล้านเอ็ก อย่ายิงดิ อย่ายิง อย่ายิงดิอย่ายิงดิ มึงยิงกูเหรอ
เปล่า
ซ่อมก่อน แม่งมาต่อหน้าเลยอะ เฮ้ยยังไม่ทันเกิดเลย ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ สังหารแปดสองสามสามเลย ของยังไม่ใช้เลย ไอ้ผู้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าบอสมาบอสเหรอฮะเล่นบอกกันเหรอ เล่นบอก
มันเล่นดีสี่ไหน นี่ก็ออกแบบนี้อ่ะ เฮ้ยมามันน่าจะไปเอาปืนเปล่า
อืม
น่าจะใช่อ่ะ
อืม
ไม่ใช่ก็ต้องออกแบบวะ เฮ้ยเฮ้ยใช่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 จริงด้วยจริงด้วยเฮ้ยแม่ง เอ็ม พี ห้า เลยว่ะ เอ็ม พี ห้า มันเล่นเก่งปะวะเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ระดับยิงหัวเลยว่ะ เสียใจน้อง แต่คนระดับเกินไปไอ้น้อง
อืมกูกระโดดก่อนดีแล้วกูโดดก่อนทันกูโดดทัน
เอ็กหัดไปฝึกยิงหัวด้วยนะเอ็ก เออเราบอกไว้ก่อน ยิงหัวไว้ก่อน ยิงตัวไม่ได้ยิงหัวด้วย อุ้ย double kill อุ้ยดาม
ทำให้คิว
ดับเลยครับพี่น้อง ดับเลยดับเลยครับพี่ เฮ้ยมึงมาจากไหนวะอ๋อรู้แล้วมึงอยู่ไหน
อ้าวล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอ
มันยิงไอ้ตายเลย
ไอโอละเลยจัดการเลยลุมลุมลุม
เดี๋ยวมันกลางวงอ่ะกลางวงเนี่ย เดี๋ยวตั้งหุ่นดิตั้งหุ่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกจื้อ ตั้งหุ่นไว้ก่อน แล้วกูจะตั้งหุ่นมันที่อะไรวะ ต้องบอกก่อน ไอ้สัส
เฮ้ยเห็นละ มันจะแก้แค้นกูอะ
อ้าวมึงหัวเราะมึงหัวเราะมึงหัวเราะแต่กูไม่มีค่า
อ้าวขาวล้อเลียนล้อเลียนเหรอวะ
แต่กูไม่มีเพราะว่า เพราะว่ากูไม่ใช่สายกูเป็นสายฟรี สายฟรีก็โหดเหมือนกันนะ บ้านอย่าหาว่าบ้านกูจนบ้านกูบานกลาง เออไม่ได้จนขนาดนั้นหรอก จนบานกลาง
เอ้ยโทษทีตัวเบีย
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
โอ้ยเจ๊
ผมไม่อยากเติมหรอกเพราะว่า
ตกใจ แม่ง
มันเปลืองเงินนะทุกคน
วิ่งวิ่งผ่านมาเห็นตกใจ
เออ ผมนั้น ไม่เติมครับเดี๋ยวอนาคตจะเติมครับ บอกไม่เติมเลย เฮ้ยยิงไม่ติดว่ะ ไม่ติด เฮ้ยไม่ติดเฮ้ยไม่ไม่ติดว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยขี้โกงว่ะ
เปล่า เปล่ายิงกระสุนแม่งน่าจะแล่นเร็วเกินไป
นี่เอาคืนบ้าง เล่นมึงใช้โล่ก่อนเมื่อกี้ห้ามใช้โล่เมื่อกี้เล่นแนะนำไอ้นะ
มันเล่น สนามพลังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงห้ามใช้ก่อนเมื่อกี้มึงใช้ก่อนนะ
เฮ้ยเข้าหัวพี่น้อง
เฮ้ยไอ้วอ
กูเสียวเลยเฮีย ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้กูอยู่กันเลย ย้ายต่อ ตันตะดู อูดูอูดู หืมตายวงไว้ก่อน ให้วอตายต้องให้วอตาย กินดูตันตะดู มันว่าก็ไม่จะลงมา
จัดการเรียบร้อยโอ้
จัดการแล้วเหรอเนี่ย
อืม โง่ไม่ไม่ไม่มองหันไม่มองหันหลังศัตรู
เออแม่ง อืม มันหันหลังให้ศัตรู
อืม
เฮ้ยมีคนเหมือนเฮ้ยอ๋อเปล่ามัน หรือว่าแม่งจะออกใช่ปะมันไปเอาซื้อปืนเปล่า มันไปเอาปืนเปล่ามันไม่ซื้อหรอก
อืม
เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยมันเล่นปืนนี้มันเปลี่ยนปืนเนี่ย
เออใช่ได้เออจะเล่นคืน
มันเล่นปืนจับของสองคู่เลย
ได้ได้ คุณเราเล่นกับสี่โอ
อืมเอาเวลาฮิวทำไม เลือดมันลดมากเลยนะ
ยิวไอวอ
อุ้ยเข้าหัว
<laughs> จะไม่กลัวไอ้สัตว์
เป็นไงเอ็ก เดี๋ยวคิดว่ากูแกนะ
เออกูมีปืนอะไรเงิน
ทำไมเอ็กไม่เล่น วี เอส กับเราวะ เสียใจ ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ฮ่ามึงโง่ไปหาเรื่องเองอะ
อุ้ยมองเก็บสิ่งด้วยเดี๋ยวเอง
ปืนมองแกเสียงได้เกียบเห็นไหมเออ
เฮ้ย เป็นไงล่ะเอ็ก
แค่ปอซื้อแค่ปืนสองคู่นะแค่ปืนสองคู่นะโอ้เนาะใช่โอ้เนาะ
ไม่จะต่อยว่ะเฮ้ยมันต่อยก็ได้
ไอ้ควายเอ้ยข้างหลังไม่เห็นเหรอ
ต่อย เฮ้ยมันต่อยมันจะเล่นต่อยกับเราอ่ะโอเค
เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
มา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 มันจะต่อยเราแล้ว
เอ๊ะ
ดูบอลหน่อย
ใช่มันมามาหาโอ้ มันเฝ้าไอ้วอแล้ว เมื่อกี้กูเห็น ไอ้โอ้ดักเลย
ดูดูสันตัวดู ปาระเบิดไปหนึ่งชุด เฮ้ยมันแล้วว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมาหา
โอเค
เฮ้ยเอ็กเจ็บแล้ววะ อยู่กับเอ็กเลย ทำงาน ต่อเลย
อุ้ยเหี้ยเลย
ต่อสแกน ตัว
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมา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  มาไปไปไป
อันนี้เป็นที่กันแล้วกัน เอ๊ะเหมือนเหมือนคนมีคนเลย
ใช่
เป็นมามาแล้ว อืมอย่าตั้งไอ้โม เฮ้ยมันมีเออ บาเลตเนี่ยบาเลตก็ว่าอยู่ทำไมมันมันยิงทะลุไอ้วอลได้ ยิงทะลุไอ้วอล มันยิงทะลุไอ้วอลมันเสีย
โอเคยิงฮะยิงเลือดรถให้
เดี๋ยว ไอ้มันมีบาเลตเนี่ย
กูเห็นแล้ว
บาเลตยิงเฉยเลยมันสามารถเจาะไอวอลได้
เออกูก็มี sniper snipe นี่
แล้วอันนั้นมัน เอ ดับเบิลยู
นั่นแหละ
แต่เนี่ยมันคือ Barrett Barrett มันจะ
ไอโอ้มันมาไอตรงเนี้ย
กระสุนมันจะเบากว่า เอ ดับเบิลยู มันร้อยยี่สิบห้าเปล่าวะ น่าจะใช่นะไม่รู้อะ นั่นแหละมันสามารถเจาะไอวอลได้ ทะลุไอวอลได้ไอ้เนี่ยอย่างแรงเนี่ย
เฮ้ยมาหายโอ้อะไม่เก๊ะผมเห็น นี่ไง
ไม่
เดี๋ยวไปดูทางนี้
แย่งตัวไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุด อืม งั้น จูดหมดแล้วกัน อุ้ยอุ้ย ยังไม่ยิงหัวเลยว่ะ ไอ้นี่มันยิง เอ็กซ์เอ็มแปดเนี่ย มันเป็นปืนทุกปืนเล่นปืนปืนทุกปืนปืนทุกปืนใช่ไหม
โอเค ได้ได้สองดุนได้เปรียบป่ะเนาะ
อืม เราขอ พี วี พี คนเดียวได้ปะ มันว่าเฮ้ยเป็นเรื่องงอนปะวะ มันหมดวิธี free fire แล้ว เฮ้ยเอ้ยยังไม่ออกยังไม่ออกเลย เหมือนจะไปออกเลย เหมือนจะล้างแค้นเราให้ได้ล้างแค้นด้วย Desert โง่ๆไป Desert มันแพ้เลย มันกลัว Desert มันก็เลยเปลี่ยนปืนมั้ง ปืนอะไรวะเอ็ก
ปืนไอจิว นี่ไงปืนเนี่ย
อุ้ย เอส วี เนี่ย
นี่ไงยิงยิงเนี่ยยิงจะตาย
อ๋อปืนนี้ก็ใช้มันยิงหัวง่ายเราเคยยิงหัวมาแล้วยิงหัวหลายๆรอบมันเราชอบมากในปืนเนี้ย ปืนเป็นปืนที่อานุภาพสูงมากเลย
ได้ไหมขอเปลี่ยนปืนหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอ้ย เอสดียู
ข้าคืออินชูดิชิจะไม่แพ้ใครฉันอยากได้ปืนใหม่
อาดิจา ริโอซาเบเฮ้ยอย่าเล่น เอส วี ดี นะไอ้น้องเราไปเล่นใหม่ไป
เฮ้ยกูจะ เฮ้ยกูเล่นอันนี้นะกูเล่นปืนโตเก่าแล้วนะโอ้
เหี้ยเหี้ยเหี้ย ปืนอะไรวะอ๋อลูกซองลูกซองที่เอ็กใช้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออเอ็กก็พกไว้ก่อนแล้วกัน อืมชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม มันไม่ติดหัววะ มันไม่ติดหัวเนี่ยพี่แม่งวิ่งเข้าหลังเนี่ย กดหางแช่ไว้ก่อนเนี่ยแช่ไว้งั้นแหละ เนี่ยกูว่าอยู่ทำไมยิงหัวไม่ขึ้นเนี่ย ลืมกดแช่เนี่ย เยี่ยแม่งมาแล้ว โอ้ย มันอยู่ที่สูง กูอยู่ที่สูงไม่ใช่ ว่ากูมึงเล่นมึงยิงกูเหรออ๋อไม่เออไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เปล่า
เอ็กฆ่ามันใช่
ใช่ แก้แค้นไง
ปืนไม่อยู่อ่ะปืนอะ เอส เค เอส วี ดี เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อยไม่ค่อยถนัดเลย แต่ก็ใช้เถอะนะ ก็ใช้ไปเถอะ เดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวจะเล่นมอลฟอลแล้วกัน เราจะเล่นมอลฟอล
อืม
เฮ้ยแน่จริงก็โหไปมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงเนี้ย นะ มีคนยิง
ข่าวกูยิงเองนั่นแหละ กูเล่น เอส วี ดี เอ็กซ์ เฮ้ยมันก็ยิงยากเหมือนกันนะแต่ว่ากูชอบมากเลยปืนเนี้ยเพราะมันยิงหัวง่าย ตอนแรกกูยิงหัวเป็นมากเลยโคตรเก่งไอ้ ติดหัวหลายรอบมากเลย ไม่ยอมยิง อ๋ออันนี้กดแช่ไว้นานๆมันต้องนานกว่าไอ้มันต้องนานกูลืม
อืม
ลืมจำสูตรเนี่ย เอ้ยมันไม่เกิดหรอมันไม่เกิดเอ็ก
นี่
ทำไมเอาปืนมา
เฮ้ย